มาดูเรื่องของการบ้านการเมืองกันสักนิดนึงค่ะเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะคะก็ยังคงเป็นประเด็นร้อนที่หลายคนนั้นติดตามอยู่นะคะแล้วก็มีมาตราหนึ่งที่ถูกพูดถึงคือมาตรา
ค่ะ
112 นะคะปรากฏว่าวันนี้ค่ะหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนั้นก็พาดหัวเรื่องนี้บอกว่าทุกพรรคไม่แตะมาตรา 112 เห็นพ้องในการพูดคุยที่กรรมาธิการปรองดองจัดนะคะภาพที่เห็นด้านล่างเนี่ยก็มีบรรดาหัวหน้าพรรคการเมืองต่างๆมาร่วมพูดคุยกับพลเอกสนธิบุญยรัตน์กรินประธานกรรมาธิการปรองดองซึ่งท่านนัดหัวหน้าพรรคการเมืองทุกพรรครับประทานอาหารกลางวันที่รัฐสภาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันถึงแนวทางการสร้างความปรองดองในชาติทุกพรรคก็เห็นพ้องต้องกันนะคะว่าจะไม่ไป แตะต้องแล้วก็แก้ไขมาตรา 112 นี้ค่ะโดยเมื่อวานนี้นะคะคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาแนวทางการสร้างความปรองดองแห่งชาติสภาผู้แทนราษฎรที่มีพลเอกสนธิบุญรัตน์กลินหัวหน้าพรรคมาตุภูมิเป็นประธานพร้อมด้วยหัวหน้าพรรคการเมืองก็มาร่วมกันรับประทานอาหารแลกเปลี่ยนความคิดเห็นถึงแนวทางการสร้างความปรองดองค่ะ หลังจากที่รับประทานอาหารกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยพลเอกสนธิท่านก็ออกมาแถลงบอกว่าก็พูดคุยถามความคิดเห็นจากทุกคนว่ามีความคิดเห็นอย่างไรต่อการทำหน้าที่ของกรรมาธิการปรองดองซึ่งทุกพรรคก็ให้การสนับสนุนการทำหน้าที่ของกรรมาธิการเพื่อให้ความปรองดองเกิดขึ้นก็มองวัตถุประสงค์ของบ้านเมืองเป็นหลักทุกคนมีความคิดเห็นตรงกันที่อยากจะให้บ้านเมืองสงบสุขโดยเฉพาะประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ในที่ประชุมก็พูดคุยกันเรื่องนี้มากซึ่งทุกพรรคเห็นว่าไม่ควรแตะต้องแต่ว่าให้รัฐบาลกลับไปดูกระบวนการบังคับใช้มาตรา 112 ว่าไม่ให้กลั่นแกล้งใครและฝากให้รัฐบาลพรรคเพื่อไทยที่มีท่าทีชัดเจนเพื่อทำความเข้าใจกับผู้สนับสนุนโดยเฉพาะรัฐธรรมนูญมาตรา 237 กับ 309 ที่บางจังหวะอาจจะไม่เหมาะสมต่อการแก้ไขนะคะ ท่านสนธิยังบอกว่าวันนี้ไม่ได้พูดถึงเรื่องของกฎหมายนิรโทษกรรมเพราะว่าเป็นเรื่องเฉพาะตัวแต่ได้พูดกันในภาพใหญ่ทั้งนี้แนวทางหลังจากนี้กรรมาธิการจะเชิญผู้ ขัดแย้งทั้งหมดมาเพื่อขอความเห็นและก็ถามถึงปัญหาว่ามีแนวทางแก้ไขอย่างไรบ้างโดยการประชุมกรรมาธิการปรองดองในวันที่ 10 มกราคมนี้นะคะจะเชิญพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้บัญชาการทหารบกมาแสดงความคิดเห็นถึงภาพรวมในเรื่องของความมั่นคงจะได้ทราบแนวคิดว่าอยากจะเห็นบ้านเมืองไปในทิศทางใดและก็สำหรับสัปดาห์ถัดไปก็จะเชิญผู้ที่เกี่ยวข้องมาชี้แจงซึ่งเชื่อว่าขณะนี้ยังพอมีเวลาในการรวบรวมข้อมูลค่ะในขณะที่ความเคลื่อนไหวของพรรคเพื่อไทยนะคะเมื่อวานนี้คุณพร้อมพงษ์นพฤทธิ์โฆษกของพรรคบอกว่าก็จากภาพที่ออกมาก็ถือว่าเป็นบรรยากาศการเริ่มต้นปีใหม่ปี 2555 ก็ให้ประชาชนนั้นได้มีรอยยิ้มภาพที่ปรากฏผ่านสื่อต่างๆนั้นทำให้ประชาชนเกิดความหวังในการที่จะเกิดบรรยากาศของการปรองดองถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่อีกชิ้นหนึ่งให้กับประชาชนอย่างไรก็ตามขอให้หัวหน้าทุกพรรคการเมืองช่วยกันทำให้เกิดความสุขที่แท้จริงสำหรับกฎหมายอาญามาตรา 112 ก็ได้พูดคุยกับสสพรรคเพื่อไทยถึงจุดยืนของพรรคแล้วว่าจะไม่แก้ไขมาตรานี้อย่างแน่นอนเพราะว่ามาตรานี้ไม่ได้อยู่ในนโยบายพรรคเพื่อไทยหาเสียงตั้งแต่แรกเพราะฉะนั้นที่หลายฝ่ายกังวลว่าพรรคเพื่อไทยจะแก้ไขมาตรา 112 เนี่ยนะคะแล้วทำให้เกิดความวุ่นวายขึ้นควรจะหยุดพูดหรือออกมาให้ข่าวได้แล้วเพราะว่ายืนยันว่าพรรคนั้นไม่มีมติที่จะแก้ไขมาตรา 112 อย่างแน่นอนค่ะ
เรื่องหนึ่งที่ตอนนี้เริ่มมีความชัดเจนแล้วเรื่องของการเมืองนะฮะเมื่อวานชื่นมื่นทีเดียวสำหรับการร่วมรับประทานอาหารของหัวหน้าพรรคการเมืองผมไปถามมาบอกว่าเอ๊ะมีอาหารอะไรกินหรือเปล่าเขาบอกว่าเป็นอาหารเพื่อสุขภาพเพราะแต่ละคนก็อายุเยอะแล้วนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็บอกว่าไม่มีเกาเหลาเด็ดขาดนะครับสำหรับการรับประทานเมื่อวาน
ค่ะ ซึ่งสำหรับบรรยากาศการหารือกันของหัวหน้าพรรคการเมืองนั้นก็อย่างที่คุณอนุวัฒน์บอกนะคะว่าเป็นไปด้วยความชื่นมื่นนะคะคุณผู้ชมก็มีการเตรียมเสนอรัฐบาลนะคะแจ้งเหตุผลยื่นแก้รัฐธรรมนูญให้ชัดเจนกว่านี้เพื่อลดความขัดแย้งนั่นเองค่ะ
ครับ ครับ แต่ที่สำคัญได้ข้อสรุปคือจะไม่แตะต้องนะครับการแก้กฎหมายหรือว่าประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 เรื่องของการหมิ่นสถาบันนะฮะนี่เป็นภาพก่อนรับประทานอาหารนะฮะ
ค่ะ
ก็เป็นบรรยากาศครื้นเครงเป็นไปด้วยดีนะครับได้ข้อสรุปเบื้องต้นบอกจะเสนอรัฐบาลชี้แจงเหตุผลหลักการเรื่องนี้ให้ชัดเจนโดยเฉพาะเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญพร้อมกับพยายามจะลดเงื่อนไขที่นำไปสู่ความขัดแย้งนะฮะลองฟังคนที่เป็นหัวแรงหลักนะครับพลเอกสนธิบุญยรัตน์กลินเขาสรุปเหตุผลที่ทำการ
ค่ะ
ปรองดองครั้งนี้นะครับ
หลายท่านก็ได้ชี้ให้เห็นว่าแนวทางของประเทศเราและก็สังคมเราเนี่ยนะครับมันเป็นสิ่งที่จะต้องมีการ มาปรุงแต่งมาปรับแก้กันหลายๆเรื่องเพื่อทำให้สังคมเราเนี่ยมันดีขึ้นที่พูดกันมากวันนี้ก็คือมาตรา 112 นะครับ 112 เนี่ย
ประมวลกฎหมายอาญา
ครับประมวลกฎหมายอาญาอันนี้เนี่ยนะครับก็หลายๆท่านว่าณวันนี้เนี่ยเราทุกๆพรรคการเมืองเนี่ยยังไม่ควรที่จะเข้าไปแตะต้องมัน นะครับมันจะทำให้สังคมเราเนี่ยมันจะได้ ซอฟต์แล้วก็มีความเห็นไปในทิศทางเดียวกัน
ที่สภาเมื่อวานก็มีเรื่องนี้ด้วยนะครับคุณผู้ชมคือคุณอุกฤษมงคลนาวินเนี่ยนะครับท่านเป็นประธานนะครับคณะกรรมการอิสระว่าด้วยการส่งเสริมหลักนิติธรรมแห่งชาติหรือว่าคอนท.นะฮะเมื่อวานมีการนำเอกสารไปแจกที่สภาก็เสนอให้คณะรัฐมนตรีตั้งคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญมา34คนจากพรรคไทยรักไทยหรือบ้านเลขที่111นี่แหละฮะมีนักวิชาการสื่อมวลชนแกนนำทั้งเสื้อเหลืองเสื้อแดงนะฮะเพื่อที่จะยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่จากนั้นก็ให้ลงประชามติต่อไปด้วยนะครับ
ค่ะ ซึ่งข้อเสนอนี้นะคะก็ได้รับการปฏิเสธจากนายคำนูนสิทธิสมานสวสายพันธมิตรทันทีค่ะโดยอ้างว่าเป็นสมาชิกรัฐสภารับตำแหน่งอื่นไม่ได้และขอให้รัฐบาลชี้ให้ชัดนะคะว่าจะแก้รัฐธรรมนูญด้วยวิธีใดขณะที่นายเรืองไกรลีกิจวัฒนะก็ให้การตอบรับแล้วนะคะ
ครับ ครับ
และสำหรับบรรยากาศการอภิปรายงบประมาณประจำปี 2555 วาระ 2 วันที่ 3 ค่อนข้างดุเดือดค่ะ เมื่อเข้ามาตรา 8 กระทรวงการต่างประเทศนะคะ เพราะว่าฝ่ายค้านนั้นพุ่งเป้าไปที่การมุ่งให้ความช่วยเหลือพันตำรวจโททักษิณและมีผลประโยชน์ทับซ้อนทำให้ถูกประท้วงอย่างหนักจากฝ่ายรัฐบาลก่อนหน้านี้นะคะมาตรา
ครับ
7 กระทรวงการคลังเองฝ่ายค้านก็กังวลกับการออกพระราชกำหนดกู้เงิน 4 ฉบับและโอนหนี้กองทุนฟื้นฟูกลับคืนธนาคารแห่งประเทศไทย
ครับ
โดยเกรงว่าจะเป็นการเพิ่มภาระหนี้ให้กับรัฐบาลและประเทศในอนาคตค่ะ
เมื่อคืนการพิจารณางบประมาณก็เพิ่งจะเสร็จสิ้นนะครับในช่วงเวลาประมาณสัก 2 นาฬิกาได้
ค่ะ
ก็ผ่านทั้งวาระ 2 และวาระ 3 นะครับเนื้อหาหลักๆก็คือยืนตามร่างเดิมของคณะกรรมาธิการนะครับ